สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม RoV นะครับผมเราจะมาเล่นตัวละครอย่างพ่อนักไถคือ ไถนาครับคือตัวละครอย่าง Thane นะครับผมตัวละคร Thane นี่ไม่ใช่ตัวละครติดกระแสนะครับหมายถึงก็ตัวละครชื่อของมันนั่นเอง ใช่แล้วเป็นตัวละครพ่อนักไถโอ้ยเกือบโอ้โห อยากจะบอกนะครับว่าเกือบโดนแต่ก็โดนจริงๆแต่ก็อาจจะไม่ได้แรงมากเออเอาเถอะเนาะ เออเอาล้างมาเนาะเออล้างดีแล้วล้างดีแล้ว เออว่าแต่ทำไมไบค์อ๋ออย่าบอกนะครับว่าไบค์เป็นอ๋อเล่น Dark Slayer เออโอเคก็ไม่ได้แย่อะไร จบบนสวย อือฮึอือฮึ อ้าว ล่างก็มีบนก็มีเว้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จบบนจบบนจบบนโอเคฮะจบโอเคฮะเราก็ได้รู้ข่าวสารแล้วแล้วก็ทำการนักไถนะฮะ เราทำการนักไถนะฮะไถนะฮะอ้าวเฮียได้ได้ first blood เฉยเลยเว้ยเอางงแป๊บหนึ่งอย่างวะเราแค่แค่ทำการตีธรรมดานะฮะไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยเราแค่ทำการตีธรรมดาอ้าวอีกฝั่งก็ว้าวอีก <laughs> เออ สวย เอาเลยฮะเออจัดการเลยฮะอ้าวพี่พายเอาเถอะเนาะ เอโตเอโตเอ โต โดนเว้ยโอ้แต่ damage ลิเลียนาไม่โดน damage ลิเลียนาไม่โดนเอยเอยอ๋ออ๋อฮะอ๋อเยียเยีย สวย สวย เออยิงโดนอีกนอ โอ้โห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 แม่งเฮ้ย damage แม่งไม่ใช่เบาๆเลยเนี่ย อ้าว โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ป้อมเลนมังกร
โอเคฮะกลับบ้านแป๊บหนึ่ง เอ้ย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  อืมเอาดิเอาดิ มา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 เออมา เอาสิเอาโหเรียบร้อย Dark Slayer ได้ไปแล้วได้ไปแล้วโอ้โดนผลักอีกแหม่ อีกฝั่งเสียแฟดแล้วนะครับอีกฝั่งเสียแฟดแล้วสวย อีกฝั่งก็ได้เสียการเสียแฟดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับปั๊บแหม่ เฮ้ยอะไรมันได้ทุกว่าแหม่โอ้โหโอ้โหชิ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  เบลดัมนี่เป็นพ่อนักขัดจริงๆเลยเป็นพ่อนักอ้าวชิบหาย กด skill พลาด เดี๋ยวก็พลาดเลย
ป้อมเลน
เอ
Dark ของเราถูกโจมตี
่อผิดด้านเออต้องเรียกว่าผิดด้านใช่แล้ว เลียน่ามาเว้ยอื อืมสกอร์ยังโอเคอยู่ถึงไม่รู้ก็เถอะว่าเราจะได้ first blood มาทำไมก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย first blood เนี่ย ปั๊บ เฮ้ย โอ้ยโดนเต็มๆเลยสวยเดี๋ยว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 เพราะมันนั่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 นจะให้ เดี๋ยวจะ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 ให้โอ้โหไม่มีเนาะไม่มีแหละเออไม่มีแหละเนาะ ไม่มีแหละ ไม่มีแหละสวยพี่สวยอ่าล้างสถานะใช่ไหมล้างสถานะใช่ไหมล้างสถานะใช่ไหมโอ้โหไม่โดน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 ติดกำแพงติดกำแพงติดกำแพงสวย ทำไรอะครับทำไรทำไรอะเออทำไรกับเพื่อนฉันทำไรกับเพื่อนฉันเฮ้ย อย่านะครับอย่านะครับเพื่อนผมโหดนะครับ เพื่อนผมโคตรโหดนะครับผมบอกไว้ก่อนเพื่อนเพื่อนผมนั้นโคตรเก่งเลยโอ้ เทเทลเทลเทล เทลเออเออ เดี๋ยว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 แล้วแล้วเราไปเอาคิวที่สองมาจากไหนวะ เอ๊ะงงอ๋อได้จาก Excalibur อืมโอเคจำได้แล้ว พอดีเราปาว่าวเออไม่ใช่อย่าเรียกว่าปาว่าวเรียกว่าเป็น Excalibur สุด Exclusive ใช่แล้ว อ่าจากการเคลียร์คลิปเลยฮะโอเคฮะเอาคลิปไปเลยแล้วก็ทำการไปเคลียร์เลนโอ้ว้าวโดน โดนต่อแท้ โอ้ยแต่แล้ว ปั๊บอืมนี่ ปั๊บอืมสวยขอบคุณที่คัดจังหวะนะครับแล้วก็บ๊ายบาย เอ่อ เทลไฮยาเตะฮะไฮยาเตะฮะอย่าละฮะอย่าละฮะระวังละฮะระวังมีตัวละครน่ารำคาญอย่างคีร่านะฮะอีกฝั่งนะฮะอีกฝั่งมีคีร่านะฮะโอ้ยตายแล้ว สวย สวยโอ้ว้าวไม่ไม่ทันเลยไม่ไม่เอ้ยอย่างไรก็ได้ป้อมฟรีแล้ววะเออเคลียร์ฮะเคลียร์เลยเคลียร์เลยเออสวยนี่ผ่านไปห้านาทีแล้วก็เคลียร์ป้อมได้อย่างสบายใจเลย เฮ้ยมีไหมไม่มีเนาะไม่มีแหละเออไม่มีไม่มีไม่มี เออดูหน้าสลับนอสลับนอโอเคฮะในเวลาสลับฮะในเวลาสลับเลนได้เลยฮะคุณไบร์ทเอ๋ย เอออย่าให้เราต้อง Excalibur ใส่คลิปนะฮะ Excalibur ใส่คลิปนี่ไม่ไม่คุ้มเลยฮะ โอ้ว้าว ปั๊บ หัวฟาดตันแม่งแล้วก็แบบบายบายเออเอออุ้ยโอ้โหแล้ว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 เออ เอ่อทูเอ่อโกโจมารับ damage แทนฉันทำไมเออตัวฉันมันไม่ใช่ไม่ใช่ทูเลนโอ้โหโอ้ยตกใจเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ยเมื่อกี้ตกใจนะเนี่ยว่าเมื่อกี้เมื่อกี้คีร่ามาจากไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะอีกฝั่งมีตัวละคร damage ก็เออเออเอาเอาเอากันกายภาพก่อนละกันกลัวกลัวกลัวเทวนาถอะ ถ้าถ้าเทวนาถ late game หรือประมาณอีกนิดนึงก็ก็เอาเรื่องอยู่นะ โอ้แต่อีกฝั่งนี่ไม่ไม่ธรรมดาเลยเว้ย ปั๊บอ่าเล่นอะไรครับเล่นอะไรครับเล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับอืมอืม ปั๊บอืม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  อืมอย่านะครับอย่านะครับ อย่าทำตัวน่ารังเกียจครับ คุณจะมาหลอยป้อมฉันสิเออเราก็ต้องทำการเคลียร์ป้อมเขากลับสิอืมถึงจะคุ้ม เออไฮเตะครับไหวไหมครับเนี่ยเออเอาเถอะน่าจะได้อยู่ เอคีร่าก็อยู่นู่น เพื่อนก็ไปนู่น โอเคเนาะก็ก็อ่าเรียบร้อยป้อมแตก สวยอ่ะอืมเอาสิเอาสิไม่มาเหรอทำไมไม่มาวะ ทำไมแกถึงไม่มา เออก็อ๋อเออเคลียร์เคลียร์กลางกันเลยพอดีว่าเลนบนนั้นมี creep อยู่อ๋อเลนเลนล่างไม่ใช่เลนบน ส่วนถ้าเอเอคาลิเบอร์เมื่อกี้คุณไม่ต้องสนใจพอดีว่าเรา damage น้อยแล้วมันกว่าจะเคลียร์ creep ทันก็น่าน่าจะชาติหนึ่งกว่ากว่าผมจะเดินไปอะเนาะ แถมผมไม่เป็นไร skill ผมมันแป๊บเดียวครับ เฮ้ยโอ้โห อ้าวอ้าวอ้าวชิบหายแล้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 วสวย ปั๊บเอ้ยเล่นอะไรครับเล่นอะไรครับอืมได้ kill มาแบบสวยสวยทำไมเราเหมือนรู้สึกเหมือนพวกเป็นเป็นพวกแอบแอบแอบร้านคิววะ เราก็เราก็งงเหมือนกัน มีฮิวไหมไม่มีฮิวโอเคไม่เป็นไรฮะเรามี passive ของตัวเองก็คือสามารถฟื้นฟูคืนชีพได้แล้วก็เมื่ออยู่ในเอ่อในอาณาเขตของป้อมด้วยเออก็เออก็อยู่นี่หว่า เอออ๋อตกใจว่าคีร่าจะเดินมาปะโถ ปั๊บ ปั๊บอืมไม่ถึงเว้ยเอาถึงเว้ยถึงได้ไงวะ ปั๊บ ปั๊บสวยอ้าวได้คิวมาแบบสวยๆได้คิวมาแบบสวยๆแต่ตอนนี้ขอทำการกลับบ้านไปที่เรียบร้อยเออเรียบร้อยกูโดนได้ไงวะเออไม่เป็นไรฮะแต่ว่าแต่ฮายาเตะเกตายได้ไงวะเออก็น่าสิไปบ๊ายบาย <laughs> เออทำไมเราเก็บคิวเป็นสี่คิวแล้ววะ <laughs> กูยังงงตัวเองอยู่อีหยังครับเนี่ยกูเป็นแท้งนะกูไม่ใช่ damage นะฮัลโหล เออว่าแต่ฮายาเตะเองได้เก็บคิวบ้างไหมเก็บเก็บคิวไปดังตั้งโอ้ว่าแต่ทีมเรานี่ทำไมไบค์กับทูเลนทำไมมันเก็บได้น้อยกว่าเราวะ <laughs> เออเอียงครับนี่ เอ่อตอนนี้ทรอยเออทรอยน่าจะช่วยได้เอ้ยไม่ใช่ทรอยน่าจะไก่อาไก่อาดีกว่าเออเอามา เอ่อฟื้นฟูเทลไอ้นี่ได้เนาะ น่าจะช่วยได้เนาะเออช่วยได้แหละ อืมฮึ ตีเลยเออนั่นแหละครับตีเลยตีเลยเออแล้วแต่เลนล่างนี่เรื่องอะไรกันครับเนี่ยเออโอ้โหเลนล่างถามหน่อยให้ให้ลงตัวกันทำไมครับเลือดพวกแกก็เยอะเยอะกว่าชาวบ้านอีกครับแถมเลือดเยอะกว่าบ้านอีกตั้งเออสามเท่าได้ อุ้ยขอโทษทีที่ปาแต่ว่าเองไปปาตัวละครเล็กๆทำไมกูไม่เข้าใจเหมือนกัน เออเลนบนก็น่ากลัวเลนล่างไปช่วยเลนล่างดีกว่าส่วนเลนบนนั้นก็ให้อ้อยหรือไม่ก็เออโอ้ว้าว โอ้ว้าวรอดไหมวะรอดเหรอรอดได้ไงวะเออรอดแหละเออรอดนะรอดแหละ ปั๊บไม่อยู่เนาะโอเคไม่อยู่ พอดีทำการเช็คพุ่มก่อนพอดีอีกฝั่งมันน่ากลัว อืมว่าแต่ทำไมเราไม่ได้ตายเลยเนี่ยเอาจริง อีกฝั่งมี mage เยอะไหม mage สอง mage สองกายภาพสามแต่ว่าเทวนัทมันดู เอ่อลูกธนูร่อยหลอมากๆเลยโอ้ว้าว เราเอาของกัน damage เวทดีกว่า สวยคีล่าห้าวจัดฮะ คีล่าฮะ แกตาย สวย อ้าว ได้เอ็กซิสอีกตัว อืม ปั๊บ สวย สวย ไม่ ไม่ ไม่โดนเลย กิวโอ้โห โดนพักอีก อือหือ ดีใจด้วยนะ เออ ดี ดีไปรอดตัวไปพวกแก อย่าให้ฉันเจอนะ ฉันจะซีซีไม่ยั้งเลย เออ ซีซีก็ทำให้อีกฝั่ง slow นะ โอเค อีกฝั่ง slow อีกฝั่ง เออ ขัดจังหวะอีกฝั่งอะไรประมาณนี้ เออ เนาะเนาะเนาะปั๊บปั๊บ ไอ้ยะ อืม ไม่ตายเว้ย สวย ตายแล้ว ขอบคุณมากครับ ฮายาเตะ การที่เอาฮายาเตะกับเทรนนี่มันถามว่ามันเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้ แต่ว่าก็ต้องรู้ รู้จังหวะการนะเนาะ จังหวะการไถไปไถมาหรืออะไรอย่างนี้ จริงเราก็เคยปัดจังหวะไถออกนั่นแหละ แต่ว่า เออ มันก็อยู่ได้ โอ้โห โอเค ตัดสินใจใหม่ แทนที่จะเอากันเวทสอง เราไปเอากอดสะท้อนมาดีกว่า เพราะเมื่อกี้โดน โดน โดนดอกคริ เอ่อ แค่มีคริชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งก็คือ โอ้โห เลือด เลือดเราก็เอาเรื่องอยู่นะ วายตายแล้ว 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 โอ้โห แรงโคตรๆเลย โอเค ได้เอา ปั๊บ อื้อหือ แม่งเอ้ย เกลียด skill นี้ชิบหาย skill มัน มันขัดจังหวะเราได้อะ โอ้โห เยอะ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  เออ เยอะไป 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 โอ้ย โอ้ย แล้วเน็ตเราเป็นไรวะเนี่ย เอา ไหวป่ะ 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 มาถึงเราเนี่ย ไหวป่ะ เออ ไปฮะ โอเคฮะ อ่า เออ อ้อยฮะ รู้นะว่าเองหนีได้อะ แต่มันก็เยอะ โอ้โห เรียบร้อยฮะ อือหือ ถอยเถอะ อืม ถอยเถอะ เดี๋ยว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 โอ้โห ถอยดิ ถอย เออ ถอยมา ถอยมา เออ ถอยมาแหละ ดีแล้ว อย่า อย่าไปบวกกับพวกมัน อย่าไปบวกกับพวกมัน ขอร้องละ อย่าไปบวกกับพวกมัน เดี๋ยวเลนละ โอ้ เรียบร้อย เลนล่างแม่ง เอ้ย อืม แล้วจะไปช่วยยังไงเนี่ย เลนบนก็โดน เลนล่างก็โดน ยังครับ แหม ดีนะว่าผมล้างไว้ โอ้โห แต่อีกฝั่งแม่ง เอ้ย ปั๊บ อืม ถ้ามันวิ่งอีกนิดนึงนะ น่าจะได้อยู่ อ่ะ Excalibur ไป อ้าว ชิบหาย ถ่ายว่าวอีกปะโถ skill ไม่ถึง เอ่อ เลนบนก็มี เลนล่างก็มี โอ้ย อะไร อะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย โอ้ย ตายเถอะ แล้วอีกฝั่ง โอ้ ว้าว เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้สวย ป้อมปราการ เอาได้เลย เราไม่เอาหรอก คิวเคยอะไรเนี่ย เราเป็นแท้งเว้ย เราเป็นพ่อนักไถ เข้าใจไหม เราเป็นพ่อนักไถ มีมาไหมเอ่ยโอ้ไม่ทันเว้ย โอ้ย ไม่ไม่ไม่เจ็บหรอกแต่ก็รำคาญอ่ะเออแค่นั้นเอง แค่นั้นจริงๆโอ้เดี๋ยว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 กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป เออรู้นะเดี๋ยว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 เหมือนมีใครวิ่งไปนะเอเหมือนมีใครวิ่งไปนะระวังเลนบนนะครับแล้วก็จะเจอกับพวกนั้นเองปั๊บเจอจริงๆด้วย ปั๊บสวยนะฮะโดนขี้หนึ่งดอกไม่เจอใช่ไหมไม่เจอไม่เป็นไรฮะเอา ปั๊บไม่ยังรอดอยู่เว้ย รอดอยู่เว้ยรอดอยู่เว้ย มีไหมมีไหมมีแหละคนมีเนาะคนมีแหละเออแล้วใครโบกอะไรมาครับเนี่ย ปั๊บ ไม่อยู่เว้ย อือหือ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 คริเจ็ดร้อย ดูเหมือนดูดูดูเหมือนเบานะแรงนะคริเนี่ย โอ้ยอ่าไถฮะต่างคนต่างไถแล้วก็ดันฮะ เออตายแล้ว อืมใจเย็นๆฮะแหมกดล้างทันฮะระวังด้วยนะฮะแต่อีกฝั่งก็ล้างล้างเช่นกันฮะใช่แล้ว เออที่จริงเรามีแฟลชนะฮะผมบอกไว้ก่อนผมมีแฟลชนะฮะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บอืมสวยเดี๋ยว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 เมื่อกี้เหมือนมีใครวิ่งมานะเมื่อกี้เหมือนมีใครโอ้มี โอ้ว่าถอยจ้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 าโอเคฮะ เออเออเอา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 เออเพื่อนเพื่อนเออ มาช่วยมาช่วยกันการโอ้โห บอสทันเว้ย ปั๊บปั๊บ ปั๊บสวยแตกหนึ่งแตกสองแตกสาม ตันทีหนึ่งสตันว่าวอีกโอ้โหเย็ดเป็ดเอ้ยเย็ดเป็ดเอ้ยเย็ดเป็ดเอ้ย แป๊บ ปั๊บอืมโดนไปโน่นอีกมานี่มานี่มานี่ ปั๊บสวยแหมเก็บไว้อย่างสวยงามเราก็ทำการไปเคลียร์คลิปแป๊บหนึ่ง เออเจ้าคลิปน่ารำคาญไปนู่นไปไม่ต้องมาทำเคลียร์อะไรกับป้อมตู เออเดี๋ยวเลนบนเดี๋ยวเราจัดการเองเลนล่างอ้อยก็ไปจัดการเลยครับเราก็ทำการเคลียร์แป๊บหนึ่งปั๊บ ฟาดแม่งเลยเออขี้ดอกพันเปียด ไม่ให้โวย ตูไม่ให้เพราะดาวฉันตกไปตั้งห้าดาว ใครจะให้วะยอมแลกดาวหนึ่งเนี่ยไม่ยอมหรอกฟ้อย อ่าฮะเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยเออเคลียร์เลยจ้าเคลียร์เลยเคลียร์เลย โอ้ทำไมเองจะตายวะทำไมเองจะตายวะ เออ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  ปั๊บ ปั๊บปั๊บอืมอืมอืม ปั๊บสวยดีนะล้างทัน เอาไหมเอาไหมเอาแหละเอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่เอาเนาะไม่เอาแหละไม่เอาแล้วเออเออนั่นแหละเออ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  เดี๋ยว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 เหมือนมีตัวละครวิ่งวิ่งอะไรมานะเอ โอ้ว้าว โหเองก็ห้าวเกินเองก็ห้าวเกินห้าวจัดห้าวจะจัดเลยจ้าโอ้โหอ้าวได้ได้ได้เออ assist เฉยเลย เราได้ assist ได้ไงวะ เฮ้ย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 พวกแกทำอะไรอ่ะ ฟาดแม่ง ถึงจะฟาดไม่โดนก็แล้วแต่แต่เราก็จะทำการตอด ระวังพุ่มไม้ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่เฮ้ยไม่อยู่อุตส่าห์เช็คพุ่มให้ปะโถ เฮ้ยอือ เออ สวยไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มีนะครับสวย สวยอะ สวยอ้าวได้ได้เอาได้คิวอีกแล้วอ่ะโอ้โหเราได้คิวไปตั้งห้าแล้วนะครับเนี่ยว่าแต่เราได้คิวได้ไงวะเนี่ยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอโต เอโต ทำไมเราถึงไม่ตาย ทำไมเราถึงไม่ตาย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่ เรารอดได้ไงวะสรุปก็นั่นแหละสิครับ ผมตะผมฆ่าห้าตายศูนย์ assist ตั้งยี่สิบกว่า ทำไมผมถึงไม่ตาย ก็นั่นแหละสิครับแต่ทำไมฮายาเตะตายก็นั่นแหละสิครับ ผมก็ยังงงใจตัวเองอยู่ว่าทำไมฮายาเตะตายแต่ทำไมผมไม่ตาย เอ๊ะผมนี่งงเลย ปึ๊บ Overlord แม่งเอ้ยตกมาห้าดาวแม่งสรุปขึ้นมา Overlord แค่ดาวเดียวขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เอ๊ะ เหนื่อยใจแท้ เหนื่อยใจแท้โอ้โห คุณดูสกอร์สิครับ โอ้ god เดี๋ยวทำไมเราไม่ได้ เอ็ม วี พี วะนี่แต่ถ้ามาเถอะอย่างไรก็ได้ เอ็ม วี พี ของแท้งอะเนาะเออโอเคตามนั้นเนาะ